คือแก้มต้องบอกก่อนว่าแก้มมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้เมื่อตอน สิบเจ็ด ปีที่แล้วครั้งแรก คือแก้มเพิ่งจบ เดอะสตาร์ เลย แล้วก็เพลงนี้เป็นครั้งแรกที่ร้องตอนปีนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสร้องอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียรติของเรามากๆที่ทาง
อืม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน แบบนึกถึงเราค่ะ
กับการที่ร้องกับพี่เบนล่ะคะช่วยยังไงกันบ้าง
สุดๆ พี่เบนช่วยทุกอย่างเลยตั้งแต่วันไปซ้อม แล้วก็ช่วยกันดูว่าคีย์ประมาณนี้ เพราะว่าเป็นคีย์ผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ก็เลยจะต้องแบบว่าไปด้วยกัน แล้วเราก็ไปด้วยกันอย่างสวยงาม
อืม ค่ะซึ่งวันนี้เองแฟนๆก็ประทับใจกับเสียงร้องมากๆปรบมือดังมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะใช่ใช่ดีใจมากค่ะดีใจมาก
ค่ะ มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆไหมคะที่ support
ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะที่ให้ให้เกียรติเราอีกครั้งหนึ่งในการได้มาร้องเพลงนี้นะคะ ด้วยหัวใจที่ฟังกันมาทุกๆเวอร์ชันทุกเวอร์ชันแบบดีงามมากๆ แล้ววันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันมันมันสำหรับเรานะ เราร้องไปแล้วเราก็รู้สึกมันทรงพลังแล้วมันให้กำลังใจสำหรับทุกคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิง
อ่าอ่ะขอเรื่องเพลงนางก่อนนะแป๊บนึงนะนะครับ
แล้วเพลงล่ะคะซิงเกิลเราพูดให้คนได้ฟังกันเลย
เพลงนะคะซิงเกิล
อุ้ยขาย
เพลงเพราะๆ
เออเห็นปะล่ะ
ของ
เออ
เห็นปะล่ะ
เออ
ได้
เห็นปะล่ะคนนี้เขาลงเห็นปะล่ะ
อุ้ย อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ ชื่อเพลงแชร์นะคะทุกคนค่ะ
เออ
ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมาจริงๆเพลงนี้แต่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ น้องโดมจารุวัฒน์กับน้องเบนร่วมกันแต่งค่ะ
อืม
แล้วก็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 คือออกมาเป็นเพลงที่แบบว่าอยากจะบอกในอีกมุมหนึ่งของเราที่ถ้าเราเราแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราแบบว่าเราต้องใช้ชีวิตคนเดียวเราต้องนู่นนี่นั่นมาด้วยคนเดียวสุดท้ายแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วเราก็แค่ติดแค่ว่าถ้ามีคนที่ดีเข้ามาก็ดีนะ เออ ในเพลงมันก็เลยแบบว่าถ้าเราได้แชร์กับ
แชร์เรื่องราว
เอ อ อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เป็นเพลงของคนโสด
อ่าฮะ
เออ
มันยังร้องยากอยู่ไหมครับเพลงนี้
ร้องยากอะไรมันก็เป็นเรา
คนโสดไง
เออคนโสดไงปกติแบบมีแฟน
เพลงคนโสดอะร้องยากนะ
อะไรอย่างเงี้ยแม่เจตนาอย่างนั้น
อ๋อ จินตนา
เออ
ก็ยังเป็นคนโสดอยู่ค่ะ
ก็ลองง่ายเลยทีนี้
เออ
ก็ร้อง อ้าว ชีวิตฉันค่ะ ชีวิตดิฉัน
เออ
เพราะอะไรแม่
แฟนแล้วแม่วะ
ยังไม่มีค่ะ ถ้ามี ถ้ามีก็บอกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แล้วเราจะได้เห็นแต่งเพลงรักนะคะ
แล้วมีคนมาจีบไหม มันก็ต้องมีบ้าง
เอ้ยนี่แหละนี่แหละ
ก็บอกว่าไม่บอกไม่บอกคือตอบแล้ว
อะไร เราอย่าเพิ่งไปปิดประตูว่าเป็นประเทศหรือว่าคนไทยหรืออะไรยังไง เราต้องดูก่อนเข้ามาแต่ละคนเราต้องคิดดีๆ สงสารเขาหรือยังอะไรยังไง
ตอนนี้แบบ speak English very well ไหมคะ
พูดได้ภาษาไทยชัดสุดเลย ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษต้องคุยกับหลานไง
ประเด็นนี้ประเด็นนี้
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
อะไรนะ
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
ไม่เราไม่ได้เราไม่ได้เราแค่ชื่นชมซีรีส์แต่เราอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ
เออ
เราไม่ได้ใฝ่ฝันเกาหลีนี่คือขอให้เราแค่ได้แบบ
แล้วเหรอ
อ๋
ชื่นชมผลงาน
อ๋อ
อ
เรารู้ว่าเราไม่เหมาะ
ไอ้แก้ขอย้อนกลับไปตรงเพลงหน่อยเราเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาใส่ในเพลงด้วยไหม
ใช่ อ๋อ อันนั้นชีวิตแก้มเลย คือโดมจารุวัฒน์เขาแต่งเพลงนี้
อ่า
เพราะว่าคุยกันว่าพี่แก้มถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดคุยในมุมนี้ คือเราเป็นคนโสดมาตลอด เราต้องเป็นผู้นำความโสดให้คนอื่น มันดูช้ำไหม
อืม
สุด
น้องเพลงต่อไปชื่อช้ำดีไหม
เออ
ไม่เป็นไป
ก็เลยก็เลยเป็นอ่านนะคะ แต่ว่าเป็นเหนือใต้
อ๋อเหรอ
ลำร้อยค่ะ
ลำรอยอ๋อลำ
ใช่คุณแม่ของคุณแม่กับกับพี่สาวอีกคนนึงเปิดด้วยกัน
อืม
แล้วเราก็ support ยังเป็นในอาออนไลน์อยู่ค่ะ ก็ไปเปิดได้ใช่
อืม
Delivery สั่งได้นะคะ เข้าไปในลำลอยนะคะใน
อ่าฮะ
Instagram ค่ะ วันนี้ปิดออเดอร์แล้วนะคะ ยังไงรีบๆนะคะ
มี voucher ไหมลูก voucher
อุ๊ยขายของเก่ง แม่มันไม่แพงเลย
ยอมยอม
หมูฮ้อง หมูฮ้องอร่อยเอ่อน้ำเงี้ยวก็อร่อย แกงไตปลาก็อร่อย น้ำยาปลาก็อร่อยหุ้ยหิวข้าวอ่ะ
อุ้ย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 
ข้าวอย่างทุกคน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้า
ร้านอาหารใต้อะ
ลำลอยไงหนู
เธอฟังให้จบเขาพูดไปแล้ว
เอ้า ปิดหรือยังอ่ะชื่อ
ไม่ฟังแล้วหนึ่ง
ชื่อละ
ตอน
แก้มแก้มชื่อร้านอะไรเนี่ยจะ
ตั้งใจอยู่นะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
กดมาสะกดมาเรียกนักข่าว
ลำรอยลำรอย
กดมาเรียกนักข่าว เอาปิดแล้วเหรอปิดยังปิดยัง
ยังไม่ปิด เธอให้แม่ฉันมีกำลังใจ
ที่ไหนที่ไหน
ไม่พี่ฝนคือออนไลน์
ออนไลน์
รอก่อน เดี๋ยวค่อยๆได้ไหม
ไม่ตอนนี้เปิดออเดอร์อยู่ไหม
ตอนเนี้ยมีงบเท่านี้ทำเท่านี้
อ๋อ
แล้วอนาคตเนาะจะได้เปิดร้านแน่นอน
อ่าใช่ใช่ใช่
แม่แม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ไม่ส่ง ดี เอ็ม
เครียดเลยกู
อืมอ่ะ
จริงๆหายากเพราะอะไร
เออ อะไรนะจ๊ะ
ที่แบบสั่งหายากคืออะไร
ยากไม่ยากสั่งไม่ยากทุกคนกดเข้าไป เร็วเข้าไปในลำหน่อยเดี๋ยวนี้ ถ้าภาษาอังกฤษ R U M L O I เร็ว
เออ นั่นล่ะ
ถูกไหมวะ ถูกเนาะใช่
อืมอ่ะล่าสุดไป support คุณตั้มมายังคะ
เอออ่ะเล่าหน่อยน้องชายเราเป็นยังไงบ้าง
เชื่อไหมว่าตกใจมากตอนแรกคือทุกคนน่ะ เรามารู้มารู้วันที่เป็นข่าวแล้วเพราะว่าเกิดเรื่องตอนกลางคืน
อืม
เราก็ไม่รู้เรื่องเราจนจนเห็นข่าว เราก็แบบรีบโทรไปหาผู้จัดการน้องว่าเฮ้ยยังไงเล่าให้ฟังเขาก็ช็อกอยู่อ่ะ เราก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าไปได้ไหมถ้าไปได้ ถ้าไปได้เดี๋ยวจะไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามาได้ เพราะว่าน้องไม่ได้น้องยังรู้เรื่องเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดอ่ะก็ไปก็แบบ
อ่าฮะ
ไม่คิดอ่ะคือเราไม่เราไม่เราไม่นึกว่าน้องจะเจอน้องในแบบแบบนี้ เพราะว่าอุบัติเหตุมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราไม่คิดว่าตั้มจะจะเจอหนักขนาดนี้สำหรับเราเนาะเราไปเห็นแล้วเราแบบใจหายแหละ
อืมฮึ จะหนักขนาดนี้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังพูดคุยได้ แล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นค่ะก็
อ่าฮะบาดแผล
บาดแผลก็
จะหนักขนาด
ตอนนี้คุณหมอจัดการให้เรียบร้อยค่ะ น้องน้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกคนไม่ไม่เดี๋ยวหายหายหายไวแน่นอนเพราะว่ากำลังใจดีมากๆ
อือฮึ
สิ่งที่สื่อสารเขาค่ะ ครั้งแรกคำแรกคืออะไรที่บอก
พี่แก้มเขาไม่เขาทักเราก่อนแล้วเราก็ร้องไห้อยู่
อ๋อ
<laughs> คือแบบเราแบบไม่
สงสารเนาะ
เราไม่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะเราว่าทุกคนช็อกหมดอะว่าเฮ้ยยังเหมือนเพิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งโพสอะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันก่อนเพิ่งไปร้องไปออกรายการเขาอยู่เลย ก็คือถ่ายรายการเสร็จแล้วน้องก็กลับวันนั้นแล้วก็คือเกิดอุบัติเหตุเลยเราเลยแบบ
อ่าฮะ
มันนี่แหละคือแก้มว่าอุบัติเหตุอะมันเกิดได้เพราะฉะนั้นเราต้องทุกคนก็ต้อง มีสติแล้วก็ระวังอะแล้วอะไรที่เรา
อืม
save ตัวเองได้เราต้อง save ตัวเองอะอย่างอย่างอย่างตั้มเราก็แบบ
อ่าฮะ
เราเข้าใจน้องแต่น้องก็แบบว่าเราอยากให้แบบดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่ตั้มกับผู้จัดการได้เล่าให้ฟังไหมว่าเออมันเกิด
เหตุการณ์ยังไง
เหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงอะ
คือ
คร่าว
คือเราเราคร่าวๆเลยนะคะคือแก้มไม่ได้ไม่ได้ลง detail อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณว่าคือตั้มกลับจากทำงานแล้ววันนั้นอะคือน้องอะด้วยความที่น้องอะไม่อยากกลับถึงดึกเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วไม่ไกลมากเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าก็อืมอันนี้ไม่กล้าพูด
ๆอืม อืม มอไซค์
detail มากเพราะว่าเดี๋ยวเราพูดผิดพูดถูกแต่ก็คือชนกันตรงแถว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 ๆบ้านใช่ก็คือใกล้ถึงบ้านแล้ว
สี่แยก อืม
เขาขับขับเองเหรอคะหรือว่า
ใช่ขับเองใช่
เขาได้เล่าไหมครับว่าเขาขับเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้เล่า detail ตรงนั้นโอ้โหเล่าไงอ่ะเนี่ยหืม
ผู้จัดการเล่าใช่ไหม
แค่นั้นให้พักฟื้นเถอะคือเราไปเราก็แค่ไปให้กำลังใจอ่ะเราก็อยากอยากให้เขาหายไวๆคือมันเกิดขึ้นแล้วเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดก็อยากให้เขา
อืม
แต่เห็น
หายไว
แต่เนี่ย
ว่าเขาก็อยากตามหาว่าหลัก
เออ
ๆใช่
ฐาน
ใครคือ
แต่
ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คน
เหมือนตอนเหมือนตอนนี้จะได้จะได้วิดีโอมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังไงต่อค่ะต้อง
อ่ะ
อืม
ตามต่อ
คิดว่าต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน
ไม่ไม่อันนี้ต้องอยู่ที่ที่คุณหมอเลยแต่ที่แก้มทราบวันล่าสุดคุยกันเมื่อคืน
ที่ที่
อืม
ก็น้องดีขึ้นเยอะนะคะคือเขาแบบโชคดีมากคือไม่กระทบตรงอื่นเลยมีแค่เนี่ยจมูกจมูกหักแล้วก็ปากปากก็คือต้องเย็บเพราะว่าฉีกตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยแล้วก็แล้วก็เขาก็ยังยังต้องมียาอยู่อะค่ะหมายถึงว่าคุณหมอให้ยาชาให้นู่นนี่นั่นอยู่ก็เลยยังยังสลึมสลือนิดหน่อยแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นพักฟื้นแล้วเดี๋ยวก็จะไปพักห้องปกติเพราะตอนนี้ยังอยู่ห้อง
จมูกกับปาก อืม อืม
ไอ ซี ยู อยู่
อืม
พี่ตั้มยังมีแบบบอกว่าห่วงอะไรอยู่ไหมคะห่วงตรงแผลตรงนี้ห่วงอะไรอย่างเงี้ย
เราห่วงตั้มมากกว่านะ
<laughs>
ตั้มตั้มไม่เป็นไรลูกเราถือว่าเดี๋ยวโอเคนี่คือเดี๋ยวทำไม่อะไรก็ไปทำเอานะอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจ
เออ แต่เขาน้องข่าวบอกว่าจมูกแตกอะไรอย่างงี้ไหมเออมันมันก็ดูรุนแรง
คือ มันหักอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปดูใกล้ๆอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เห็นชัดเพราะบวมอยู่
จังเลย ปกติ อืม
ก็เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวคุณหมอช่วยได้เต็มที่อืมอย่า
คุณหมอศัลยกรรม คุณหมอช่วยได้
เราไม่รู้อันนั้นต้องให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะยังไงต่อเพราะว่าต้องเป็น step เพราะมันเพิ่งเกิดค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็
เรื่องเออเรื่องร้องเพลงเรื่องการใช้เสียงอะครับคุณหมอเขาได้บอกว่ามัน
มันยังไม่ถึงจุดนั้นเลย
ไม่ถึงอ๋อรอให้เขาหายก่อนเนาะ
ตอนนี้ขอให้แบบว่าพักฟื้นก่อนดีกว่าก็แก้มว่าทุกคนเป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ให้คุณคุณหมอคุณพยาบาลก็คือดูแลอย่างดีเต็มที่มากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดีวันดีคืนแน่นอนตอนนี้ให้น้องได้พักผ่อน
อ่าฮะ อืม อืม
บอกแฟนๆได้เลยว่าแบบ
ก็จริงๆทุกคนเป็นห่วงเราก็เป็นห่วงเนาะเราก็อยากให้น้องหายไวๆค่ะตอนนี้แก้มว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ต้องไม่คือห่วงได้เพราะว่าเราก็ห่วงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้ตั้มกันแล้วยังไงก็
อืมเพื่อนตลกงด
ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะทุกคนอืม
อืมเพื่อน
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของของคดีความแล้วล่ะค่ะจากจากนี้ไปใช่ค่ะ
อ่า
ว่าว่ามันเป็นยังไงต่อ
ขออนุญาตแซวค่ะ ที่บอกว่าตลกงดเยี่ยมนี่จริงไหมคะ
เพื่อนตลกงดเยี่ยมอะค่ะ เราไปช่ำ
เราไม่ได้ไปช่วงเพื่อนตลกอะ
อ๋อ โอเคโชคดีเนาะ
คือเราไปแล้วเราก็
เราไปช่วงร้องไห้
ไปร้องไห้
เราหมดเศร้าเหรอ
เราไปหมด ไม่ได้อยากเศร้าแต่เห็นน้องอะเราตกใจ
สงเออตกใจเนาะ
เพราะว่ายังยังคุยกันอยู่เลยก็เลยแบบเฮ้ยตั้ม แล้วเราก็เลยแบบ คือเราด้วยความที่เป็นพี่เนาะเราไม่ได้อยากจะไปดุอะไรเขาหรอก เพราะว่าเราพูดอยู่แล้วว่าตั้ม
อ่า
อย่าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นห่วง แต่ว่าโอเคเขาอยากกลับบ้านไวเราเข้าใจเขา ก็เลยแบบโอเคนี่คือประสบการณ์ชีวิตหนักสุดๆแล้วนะ ไม่ต้องอะไรมากกว่านี้แล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆอย่างเงี้ย อืมก็
คือถ้าหายพี่แก้มคงจัดชุดใหญ่
ไม่ไม่ไม่ให้กำลังใจกันก็พอ
ไม่เคย
ไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้ขับไม่ดีอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
อืมอืม
มันเหมือนอุบัติเหตุ
แต่
เราไม่รู้เราไม่รู้จุด
จริงๆอ่ะอุบัติเหตุขนาดนั้นเราก็ไม่รู้เนาะกลางคืนเนาะอืม ก็ต้องดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ อืมเป็นกำลังใจ
อ่ะถามถึงแก้ม ไปออกรายการมา คุณซานีกับคุณตั้มเขาแซวคุณ
ค่ะ
เออว่าคุณไม่โสดไง
ก็เมื่อกี้คุยไปแล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ก็เป็นโสดค่ะ
อืม
โสด
หรือว่าเพิ่งโสด
ถ้าไม่โสดจะ
ไม่พึ่ง
โอ๊ย อันนี้แรงนะ
โสดตลอด
จริงเหรอแต่เขามีภาพนะ
แต่
เอ้ย
ภาพอะไรจ๊ะ
เออ
โอ๊ยตายแล้วเนี่ย อันเนี้ยเพื่อนฉัน
อ่า
เดี๋ยวพ่อแม่เขาว่านะว่าพ่อ
เธอไม่ต้อง
พ่อแม่เขารู้
เธอบอก
ไม่ใช่นี่เพื่อนเพื่อนสนิท
อ่าเดี๋ยวมาเพื่อนเธอเพื่อนเธอ
เพื่อนสนิท
อ่า
เพื่อนสนิทมากๆซื่อเพื่อนไม่ได้ชอบผู้หญิง
คิดซื่อไหมคิดซื่อไหมหรือคิดไม่ซื่อ
อ๋อ
เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวพ่อแม่เขาว่าฉันไหมเนี่ย มันไม่รู้ว่า
เขาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไง
อย่างนี้คนก็เข้าใจผิดว่าเรามีแฟนสิ
เออ
แล้วไม่มีไม่มีใครเข้าใจผิด เพราะว่าเขารู้ว่าเนี่ยเพื่อน
ไม่เอาสั่งวนไปวนมามีแฟนซะงั้น
เงย
ยังไม่มี
เอาหรอ
ยังไม่มีแต่อันเนี้ยไม่ใช
เอาก็เห็นเขาแซวกันใหญ่เลย
่
อ่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนุ่มที่คุยคุยอยู่ก็มีสิทธิ์ทุกคนนะสิคะ
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อะไร
เห็นเวลา
อุ้ย
ที่หนุ่มที่คุยอยู่
อุ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะฉันชอบตรงที่ว่าไม่ปฏิเสธนะเออไม่รู้
ไม่ปฏิเสธไม่
ไม่รู้
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เธอฉันไม่เคยต้องสัมเรื่องพวกนี้เลยอะ
ไม่ไม่โดยปกติเธอจะแบบ
เห็นไหมล่ะคนก็เลยเชียร์ไง
โดยปกติเธอจะเสียงแข็งกว่านี้ไงแต่ครั้งนี้เธอเสียงเบาไปหน่อย
ค่ะใช่
เหมือนมันมี
ก็เราก็ปีนี้ก็ ปีนี้ก็จะสามสิบหกปีแล้วเนาะ
เนาะ
ลองให้โอกาสตัวเองดูว่าเออคุยกับคนดูบ้าง
ให้หน่อยเนาะ
คุยแต่กับแมว ให้ลองให้โอกาสตัวเองดู
เออ
ลองคุยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
นี้ก็คุยไปเรื่อยๆ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ถ้ามีพร้อมเปิด
มีการบอกฝันดีก่อนนอนไหม
ไม่รู้
อยากอยากจะร้องเพลงวันนี้ไลน์ไปบอกเขาหรือยังคะ
หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวหลุดเอาอีกแล้วเดี๋ยวหลุด
แม่ด่าฉันแน่เลยกลับบ้าน แม่ด่าแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
ยอมรับเนาะว่ามีคนคุย
อุ้ย
อ่า
ค่ะค่ะ
พวกพี่จะได้เห็นไหมอ่ะ
ฮะไม่เห็นหรอก
จากวันนี้แล้วไปเห็นเลย
ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบยังยังให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า เออไปสับคนอื่นโอ้ยคุณยายคุณแม่
ขอบคุณค่ะพี่แก้มค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตให้หนึ่งคุณ
เธอฉันไปไม่เป็นเลย
คนมีความรักนะคะเนี่ย
แก้มแก้ม
ว่าทำไมเรา